สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful เดี๋ยววันนี้จะมาเปียก ข้าวโพดกันนะผม เราใช้ข้าวโพดสดมันจะมีความหวานเนาะ เราก็ใส่หม้อนะผม ต้มไปเลยนะครับผม แล้วก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลทรายแดง ใส่น้ำตาลกรวดลงไป ถ้ามีใบเตยใส่ใบเตยไปด้วยจะมีความหอมนะผม คนไปจนมันสุก พอมันสุกแล้ว เราจะผสมแป้งเพื่อให้มีความเหนียว ให้มีความเหนียวเราจะใช้แป้งเท้า แล้วก็แป้งมันผสมกัน เราจะไม่ใช้แป้งข้าวโพด นะครับผม เพราะว่ามันไม่โอเคเนาะ มันจะคืนรูป ถ้าเราใช้ แป้งเท้ากับแป้งมัน มันจะมีความเขาเรียกว่าสวย นะครับผมประมาณนั้น แล้วก็ละลายแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆชอบเหนียวมากเหนียวน้อยแล้วแต่เรานะปรุงรสชาติใส่เกลือตัดไปด้วย จะต้องมีความหวานความอร่อยเนาะมีความหวาน ทีนี้เราจะมาทำ กะทิราดหน้ากัน กะทิราดหน้าเนี่ยเราจะใช้เป็นจริงๆถ้าใช้กะทิสดก็จะอร่อยกว่ากันเนาะถ้าไม่มีใช้เป็น กะทิอร่อยดีกะทิอร่อยดีทำของหวานจะอร่อยนะผมตั้งกระทะลงไปใส่เกลือไปมีใบเตยใส่ใบเตยไปแล้วก็คน นะ คนไปนะครับผมประมาณนี้คนไป คนไปเลยอย่าให้แตกมัน ใส่เกลือไปนะอย่าให้แตกมันคนไปเรื่อยคือไฟแบบพอมันเริ่มเดือดๆปิดเลยนะครับผมอันนี้ก็คือให้ดูว่า สีสันเป็นยังไงเนาะมีความเหนียวแล้วอันนี้ทีนี้ จริง น้ำราดเนี่ยมันไม่ได้เหนียว ก็เลยต้องใส่ไปสัก3ช้อนโต๊ะเพื่อให้มันมีความข้นนิดนึง นะครับผมอันนี้ผมทำปริมาณเยอะนะครับผมก็คือหม้อเบอร์50นะครับผม50เนาะก็มาพูดง่ายๆว่ามาทำเป็น guideline ให้ดูนะครับผมประมาณนี้ก็นี่ ใส่ไป3ช้อนก็คนเข้ากันแล้วอันนี้คือความเหนียวของข้าวโพดยังไม่ได้ที่ ก็เลยมาทำการคนใหม่คือตอนช่วงที่ร้อนน่ะต้องแนะนำว่าอย่างนี้ว่าช่วงที่ร้อนน่ะ กับช่วงเย็นไม่เหมือนกันนะ คือเราคนดูกำลังจะข้นเราก็พอก่อนนะเพราะอะไรรู้ไหมครับผมเพราะว่าถ้ามันเย็นปั๊บมันจะยิ่งข้นเยอะกว่าเก่านะครับผม เราต้องดูกะดูด้วยว่า มันอย่าให้มันข้นตอนไฟร้อนๆเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมเพราะตอนเย็นมันจะยิ่งข้นกว่านี้นี่เราก็ตักราดกะทิก็จะมีความอร่อยลาไปก่อนนะครับ